โอเคนะคะเป็นไงคะทุกคนจอโอเคนะคะ
ครับ
จ้า
เอาเลยนะคะ อ่ะจีค่ะวันนี้มาร่วมงานกับ Maybelline โครงการพิเศษนี้รู้สึกไงบ้างคะ
โอ้เหนื่อยครับผมวิ่งมาจากฝั่งเหนือสุดของพารากอน อันนั้นมาก่อน แต่ว่าขอบคุณ Maybelline มากครับที่ให้เกียรติเชิญผมมาเพราะว่าก็มันเป็นงานเกี่ยวกับเรื่อง mental health ด้วยแล้วก็ แต่ละคนในงานก็โอ้โฮผู้ใหญ่หมดเลยแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากที่จริงๆแล้วก็ เป็นวัยรุ่นคนหนึ่งที่พยายาม support เรื่องของ mental health ต่างๆของวัยรุ่นต่างๆอยู่แล้วก็รู้สึกเฮ้ยตัวเองได้เป็นตัวแทนในการพูดวันนี้ก็ ขอบคุณมากๆครับ
ในส่วนของตัวจีเองอยากจะผลักดันโครงการอะไรเป็นพิเศษเกี่ยวกับ เหตุการณ์นี้ไหมอ่า
คิดว่าเรื่องที่สำคัญจริงๆมันคือการ รักตัวเองครับรู้สึกว่าพอสังคมภายนอกเปิดกว้างมากขึ้นจากโลกออนไลน์ต่างๆนานารู้สึกว่าการได้เห็นสิ่งต่างๆในชีวิตที่ความ success ต่างๆของผู้คนอื่นๆรู้สึกว่าเราจะมีความ รักตัวเองน้อยลงแล้วก็ดูถูกตัวเองมากขึ้นก็เลยถ้าอย่างหนึ่งที่อยากให้ เพิ่มมากขึ้นในทุกๆคนคือ ถ้าเราช่วยรักตัวเองมากขึ้นมันจะทำให้ supportive ในชีวิตมากๆ
เรื่องราวที่เจอมามันเจอกับตัวเลยไหมคะหรือว่าคนรอบข้าง
อ๋อ จีเคยเป็นคนที่ depression หนักมากๆครับแต่ว่าไม่ถึงขนาด take ยานะครับก็ หายได้ด้วยการ พยายามปรับหลายๆอย่างในชีวิตพยายาม ให้ความรักกับตัวเองเยอะๆครับเพราะว่าบางที ต่อให้คนในครอบครัวครับหรือว่าคนรอบข้างครับเขารักเรามากขนาดไหนครับแต่ถ้าเราปิดกั้นว่า รู้สึกว่าเขาไม่ได้รักเราจริงๆเราก็จะมองความรักนั้นนะครับไม่ได้มี value ต่อเราซึ่งมันต้องเริ่มจากการแบบเรารักตัวเองมากๆจริงๆก็เลยรู้สึกว่าเออเราเป็นคนหนึ่งที่เจอเรื่องแบบนี้มาก็เลยอยากให้ support กับตรงนี้มากๆครับ
จีคิดว่าจุดไหนที่มันแบบยังแก้ไม่ได้เกี่ยวกับปัญหาแบบนี้ มันยังเกิดขึ้นในสังคมทุกวันเลย
อืม โลกเรามัน run ไปเร็วอะครับพี่พอโลกเรามัน run ไปเร็วปุ๊บ ยังไงสิ่งที่มันต้องเกิดขึ้นคือเราต้องยอมรับอะครับแบบ เราอยู่ในจุดเดิมแต่ว่าถ้าคนโลกเปลี่ยนไปแล้วอะครับ ยังไงเราก็ รู้สึกวิ่งไล่ตามยังไงก็ไม่มีทางทันแต่แค่ต้องยอมรับความเปลี่ยนแปลงของทุกอย่างชีว่า
อันนี้
อืม
ก็อยากจะมาส่งต่อความรู้สึกดีๆให้กันและกัน
อืม อืม วิธีแก้แล้วกัน ครับ
อ่ะตอนนี้เพิ่งผ่านวันเกิดมาเป็นยังไงบ้างครับของขวัญชิ้นพิเศษ
อา
25 ขวบ
เออ
25แล้วใช่ครับ เป็นปีที่ไม่มีอะไรเลยครับ
<chuckles>
ใช่เป็นปีที่ ชิลที่สุดเท่าที่เคยมีมาเลยครับจีอะจะลดลงเรื่อยๆทุกปีเลยก่อนหน้าก็แบบพวก20 21ก็ไปต่างจังหวัด resort นู่นนี่บลาๆๆใช่ไหมครับจน ก็ไล่มาไปวัดอยู่บ้านเฉยๆจนปีนี้ จนถึงเที่ยงคืนเวลาวันเกิดจีอะครับ มีแค่นั่งเล่นโซฟาเล่นโทรศัพท์กับเพื่อนแล้วพอถึงเที่ยงคืนปุ๊บเที่ยงคืน2นาทีด้วยไม่ใช่เที่ยงคืนเฉยๆ เพื่อนคนหนึ่งก็ร้องเพลงขึ้นมาว่า Happy birthday to you Happy birthday to you แล้วก็จบเลยครับ
อืม
แบบมีแค่นั้นเลยแล้วก็นั่งเล่นโทรศัพท์กันต่อไม่มีอะไรเลยหลังจากนั้น
สิ่งไหนที่ทำให้รู้สึกว่าความสำคัญของการเป็นวันเกิดของเราอะน้อยลง
โอ้มันเปลืองเงินพี่ มันแพงครับจัดวันเกิดก็เลยไม่จัดแล้วครับ <chuckles> ใช่
<chuckles> อ๋อ
ครับโอ้โฮผมหมดไปเยอะอะครับกับช่วง20กว่าช่วงคึกคะนอง
อืม
แล้วปีนี้ก็เลยไม่มีตังค์แล้วครับ ใช่ก็เลยไม่ได้จัดแล้วใช่ครับไม่ได้จัดแล้ว
ไม่มีตังค์แล้ว
ค่าของเงินมากขึ้น
อะไรนะครับ
เห็นค่าของเงินมากขึ้น
เรียกว่าไม่มีตังค์แล้วก็ได้ครับ <laughs> แต่ว่าเห็นค่าครองยังเท่าเดิมครับใช่เราใช้เงินเยอะไปหน่อยครับ
เรียกว่าประมาทช่วงนั้นเรียกว่าประมาท
เรียกว่าฟุ่มเฟือยก็ได้ครับ <laughs> ครับ
<chuckles> เออ พออยู่จุดนี้เพื่อนๆให้ของขวัญอะไรเราบ้าง
ของขวัญไม่มีเลยสักชิ้นครับ
แล้วมีของขวัญชิ้นพิเศษจากคนพิเศษ
ไม่มีด้วยครับ
ไม่มีด้วย
ผมปีนี้เป็นปีที่ผมไม่ได้ของขวัญเลยยกเว้นพ่อแม่ให้นะครับแต่ว่าหมายถึงแบบเพื่อนๆที่สนิทมากๆไม่มีเลย สักชิ้นเดียว
เราบอกเขาว่าไม่ต้องซื้อให้ก็ได้
ไม่ครับเพราะไม่มีตังค์ซื้อให้ <laughs> เขาก็ตังค์หมดเหมือนกัน
จากคนพิเศษไม่มีเลยเหรอคะ
มีความรักแล้วกันมอบให้กันเพื่อนๆเพื่อนๆ
อา
อา
ครับใช่
เรา
ก็ดีพอแล้ว
ปกติเราเคยได้รับทุกปีเลยไหมคะพวกของขวัญ
ใช่ครับ
อืมครั้งนี้อาจจะไม่มีเรารู้สึกนอยไหม
เออ
เข้าใจว่าถังแตก
<chuckles> เข้าใจว่าถังแตก
<laughs> เข้าใจว่าโบ๊ะกันหมดแล้วก็โอเคไม่เป็นไรก็ได้ครับผมปีหน้าก็ได้
อา
แต่ปีหน้าผม list ไปแล้วว่าผมอยากได้อะไร
อ๋อปีหน้าเขาต้องทบ2เท่าไหมครับ
ทบ 3เลยครับเพราะว่าไม่ยอมให้ใช่
3 เท่าเออ
โดนแน่
นี่วัย 25 นี้
25 แล้ว
ใช่
ค่ะ
25แล้วเราถือเคล็ดแบบว่า ระวังอะไรไหมที่มันไม่
เป็นสเพศอะไร
อืม
อ๋อ
ใช่
ผมว่า24ผมเบญจเพสไปแล้วเหมือนแบบมันมีหนึ่งความเชื่อใช่ไหมพี่ที่เขาบอกว่าคน24ถึง25สามารถนับเป็นเบญจเพสได้หรือว่า25ย่าง26ก็ได้แต่ผมว่าชีวิตผมตอน24ย่าง25แรงมากเลยก็เลย
อืม
คิดว่ามันคงเป็นสิ่งดีๆแล้ว
คิดเสียว่า คิดเสียว่ามันน่าจะฟาดไปแล้วครับคิดว่า25ย่าง26น่าจะ ไม่มีแล้วแหละมั้ง
อืม
ครับ
ตั้งแต่วันเกิดมาจนถึงวันเนี้ยรู้สึกว่ามันยังไม่มีเรื่องราวที่ร้ายๆใช่ไหมคะหรือว่ามีแต่เรื่องราวดีๆทั้งหมดเลย
ตอนนี้ยังไม่มีอะครับ
ไม่มี
เดี๋ยวหวังว่าจะยังไม่มีต่อไป <chuckles> ครับให้ครบทั้งปีครับ
เออ อืม 25ในวัยหลายๆคนคือเขาอาจจะตั้งเป้าหมายว่าจะต้องมี1 2 3 4 5 6เรามีไหมคะ
อ๋อผมมีหมดแล้วครับ
เออมีหมดแล้ว
ใช่ผมมีหมดแล้ว
เราถึง
ดูนะดูมั่นเนาะพี่เนาะเนาะแต่
เออ ไม่ไม่มันเป็นเรื่องปกติเออ
<chuckles> อ๋อจริงๆผมเป็นคนที่ มองว่ามีของแต่ละคนน่ะครับ ไม่เหมือนกันคำว่า รวยหรือมีแต่ละคนมันมองไม่เหมือนกันอย่างผมอะสิ่งที่ผมต้องการที่สุดผมต้องการ ความรัก
อืม
มากที่สุด
อืม
ใช่ครับผมก็เลย จริงๆเห็นอย่างงี้วันๆผมใส่แค่เสื้อยืดกางเกงช้างเลยนะพี่แบบแค่นั้นแบบ
อืม
simple เลยแล้วก็ แต่ก็เป็นคนที่ชอบแต่งตัวเฉยๆก็เลยดูเหมือนว่ามันจะมี object ต่างๆที่เข้ามาในร่างกายเยอะ แต่ ที่ผมอยากได้มากที่สุดจริงๆผมว่าความรักแล้วก็น่าจะเป็นสิ่งที่ ยังคงอยู่กับเพื่อนๆของแต่ละคน
อืม
เพราะว่า ยังไงดีเหมือนผมเลือกใช้ชีวิต เสียมากกว่าครับมากกว่าที่จะพุ่งไป หาเงินเลย100%หรือว่าพุ่งไปหาอิสระเลย100%แต่ผมเลือกที่จะอยากอยู่กับ ครอบครัวมากกว่าอย่างเพื่อนผมก็เรียกพวกเขาว่าครอบครัวก็เลยว่า เออจริงๆผมมีครบทุกอย่างแล้วแหละเพราะว่ามันมี
อืม
พวกเขาแล้ว ครับ
แปลว่าคนรอบข้างก็ยังอยู่กันครบให้ครอบครัวให้ความรักยังโอเคอยู่
ใช่ไม่ได้ดี100%ขนาดนั้นเพราะทะเลาะกันบ่อยมากแต่ ก็ดีครับดีๆๆเรียกว่า บางคนก็ดีกว่าไม่มีครับ
อ่ะจีพี่ขออนุญาตถามเรื่องของคอนเสิร์ตที่ได้ยับหน่อย
ครับ
เออตอนนี้มันเป็นยังไงครับเลื่อนหรือเปลี่ยนหรือเปลี่ยนแปลงไหมลูก
ตอนนี้คอนเสิร์ตเลื่อนไปครับ
ครับ
ใช่ครับเลื่อนไป คาดว่าถ้าไม่ปลายปีนี้ก็น่าจะต้นปีหน้าครับ
เออ
อา
ที่จริงสาเหตุมันเกิดจากอะไรมันต้องเปลี่ยนแล้วมันมีแบบข้อผิดพลาดอะไรยังไงไหมลูก
สาเหตุที่ขอยึดตาม Official บอกแล้วกันครับก็เป็นเรื่องของเหตุผลฟ้าคะนอง
อ่า
ครับ
เออ
อืม
มันมีกลุ่มคนที่แบบเข้าใจผิดจองไปแล้วแล้วนี้มันเท่าที่เรารู้เราได้แบบ
อืม
แก้ไขหรืออะไรให้กับพวกนี้ไหม
เราก็พยายามไปเข้าดูแฟนคลับนะครับว่าเออบางคนเขามีจุดประสงค์ที่จะ refund
เออ
ก็อยากให้เขาได้ตามที่เขาจุดประสงค์
อืม
ส่วนทางคอนเสิร์ต อยากเลื่อนเราก็พยายามหาคิวให้เหมือนพยายามตามจุดประสงค์ของแต่ละภาคส่วนมากกว่าครับว่าเขาต้องการอะไรเพราะจริงๆตัวเราชิล มากไม่ค่อยแบบซีเรียสอะไรว่าโอเคยังไงก็ได้ครับ
เออเท่าที่จีรู้มันมีการแบบเปลี่ยนแปลงหรือว่าอะไรยังไงกับคนที่เขาจองมาแล้วแล้วเขามาถึงแล้วอะไรอย่างนี้ไหม
อืม ก็มี refund กันกลุ่มใหญ่ๆกลุ่มหนึ่งเลยครับเพราะว่าเขาเหมือนว่าไม่แน่ใจว่า งานจะจัดเมื่อไหร่แล้วก็ถ้างานจัดในภายภาคหน้าเขามองว่าเขาจะซื้อใหม่แล้วกัน
เออ
อืมใช่
เอออย่างพี่บุญเปรมเขามีแบบว่าเออชดเชยเออชด่เชยให้ด้วยนี้เราทราบเรื่องส่วนของเรา
ใช ใช่ อ๋อ ของเราใช่ไหมครับของเราเป็นการ
เออเซฟจียังไงลูก
ซ้ำเติมครับ
จริงเหรอ
ใช่ของเราเป็นการซ้ำเติมว่าให้สมน้ำหน้าแล้วค่อยเจอกันแล้วกัน
ไม่สิ เออ
ครับเป็นแบบนี้แทนครับ
เออ ที่เจอ fail ไหมหลายคนถามว่าเอออยู่ดีมันยกเลิกไปแล้วเอ้ยมันจะเป็นยังไงต่อ
อืมถ้าเป็นฝั่งแฟนคลับผมว่า
เกิดขึ้นไหม
ไม่น่า fail ครับเพราะว่าเขาไปดูผมคอนเสิร์ตก็น่าจะฮาอยู่แล้วครับ
อืม
เขาก็เลยเออโล่งอกที่ไม่ต้องเห็นจีไปเต้นหรือเปล่า
<chuckles>
อาใช่ไหมพี่แบบเอ๊ะต้องไปฟังจีร้องเพลงเออ
เออ
ไม่ต้องไปฟังแล้วกัน
เออ
ลอกไปครับ
เธอก็มี spoil ว่าจะได้เห็นคู่เธอนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเออมันก็ต้องเบรกไปจนกว่าจะ
อาใช่ๆๆครับก็อาจจะมีเรื่องราวใหม่ๆให้น่าติดตามมากขึ้นครับอืม
จัดใหม่ เออแต่ก็มีเกิดขึ้นแน่นอนเนาะ
อาใช่ครับตอนนี้ตามยึดจีขอยึดตาม Official ก่อนแล้วกัน
อ่ะโอเค
ครับ ครับ
ขอบคุณปีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ